เก็บเห็ดถ่านเด้อพี่น้องเอ้ย ดอกสีดำบ้านเพิ่นเจ้าเอิ้นเห็ดอีหยังบ้านหมู่ข่อยเอิ้นเห็ดถ่าน นี่ได้เก็บเต็มกระตาพ่อพ่อเป็นหมู่บักใหญ่เลย อ่อนซ่อนหลาย ไปน้ำหมู่บ่ได้ออกมามาพ้อเห็ดถ่าน เก็บจนได้เต็มกระตาแล้ว เอามาถ่ายลงมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกัน เบิ่งรอบป่า ตรงนี้มันซุ่มดี อยู่ใกล้ๆรถบ่มีคนเห็นเข้ากายไป ไปนำหมู่บ่ได้ก็เลยออกมา กินข้าวแล้วเข้ามาใหม่ มาพ้อ ยังบ่ทันตัดตีน อยู่ในป่าบักนาว อีกสองดอกไปทางนี้ มีแต่หนาม ใส่เกลือบูดเหยียบป่าหนาม เป็นป่าบักนาวหนาม นี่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  ขึ้นสดจะใบใหม่หาสำใดสำหนึ่งคนบ่เคยบ่เซียนดีจะบ่เห็นเด้ เบิ่งนี่ล่ะ นี่ นี่ต้นดอกนึง อยู่ข้างๆต้นกระเจียว อันต้นกระเจียวขาว เก็บเห็ดถ่าน นี่สี่ดอก ปุ่นได้มาเห็นอีกแล้วท่านผู้ชมเอ้ยดู อันนี้ได้มาสี่ดอก เนี่ยมาทางนี้เห็นอยู่ทางต้นบักนาว หมู่บ้านมาบ่พอหมู่บ้านมาบ่พอ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มันสิเน่าเบิดแล้ว พี่พี่พี่ นี่ดอกหนึ่ง ใบไม้ปง นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งจนสิเถาแล้ว โอ้ยเถาแล้วก็มีเบิ่งเน่า พี่พี่ โอ้ยในป่าของเน่า เดี๋ยวแม่ก็คือกิน แม่ก็คือกิน ขอเลยเด้อ มึงเห็นในป่าบักนาวจนเถาแล้วฝนตกใส่เมื่อคืน โอ้ยเสียดายเด้ เฒ่า ฝนตกใส่มันเฒ่า ถ้าบ่ถืกฝนนี่ก็สิงามอยู่ บ้านมาเลาะเบิ่งบ่คัก คืนฝนตก คันมันได้บานแล้วฝนตก เฒ่า ใบไม้ปกอยู่แนมเบิ่งบ่เห็นเมื่อวานนี่มา บ่ได้เคลียร์คัก กิ้งกือ <laughs> ญาติกิ้งกือ ญาติเก็บเห็ดนำกิ้งกือ เสียดายเด้ เฒ่าถิ่มบักหลายหนึ่งพี่ นี่ เบิ่ง เบิ่งในกองนี่ มันบ่ถืกฝนก็สิงามอยู่ บ่ถืกฝนแต่บ่เนี่ย สีคือกันกับใบไม้เบิ่งจั่งใดก็บ่รู้เด้อว่าเป็นเห็ดถ่าน